สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้ผมยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้นำเสนอหนึ่งในหัวข้อที่น่าสนใจอย่างยิ่ง และมีความสำคัญต่อการทำความเข้าใจเรื่องภพภูมิ และวัฏสงสาร นั่นคือเรื่องราวของเทวดาครับ คำว่าเทวดานั้นดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่คุ้นเคยในสังคมไทย แต่ความเข้าใจที่แท้จริงตามหลักพระพุทธศาสนา ที่มีบันทึกไว้อย่างชัดเจนในพระไตรปิฎกนั้น อาจจะแตกต่างจากความเชื่อที่ปะปนอยู่ในวัฒนธรรมของเราไม่น้อย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเหล่าทิพกายเหล่านี้ จากแหล่งอ้างอิงอันบริสุทธิ์ของพระธรรมวินัยกันครับ ความสำคัญของการทำความเข้าใจเรื่องเทวดา ทำไมการทำความเข้าใจเรื่องเทวดาจึงมีความสำคัญ คำตอบคือ พระเทวดาเป็นส่วนหนึ่งของวัฏสงสาร เป็นหมู่สัตว์ที่แสดงให้เราเห็นถึงผลของกรรมดี ที่ส่งให้ไปอุบัติในสุคติภูมิ และยังคงต้องเวียนว่ายตายเกิดเช่นเดียวกับสรรพสัตว์ทั้งหลาย การศึกษาเรื่องนี้จึงช่วยตอกย้ำหลักอริยสัจสี่และไตรลักษณ์ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น และยังเป็นเครื่องเตือนใจให้เราไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตอีกด้วยครับ ในพระพุทธศาสนาคำว่าเทวดาไม่ได้หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เหนือความควบคุมของกฎแห่งกรรม อย่างที่เราอาจจะเข้าใจผิดกันไปนะครับ แต่หมายถึงหมู่สัตว์ผู้มีสุขทิพย์ พวกเขาคือผู้ที่เคยสั่งสมบุญกุศลไว้ในอดีตชาติอย่างอุกฤษฏ์ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน รักษาศีล หรือเจริญภาวนา เมื่อละจากภพภูมิเดิม จึงได้ไปอุบัติในสุคติภูมิอันเป็นภพภูมิที่ละเอียดประณีต และมีความสุขยิ่งกว่ามนุษย์ ต่างจากมนุษย์ สัตว์เดรัจฉาน หรือสัตว์นรก ซึ่งมีวิบากกรรมแตกต่างกันไป ความเข้าใจนี้เป็นพื้นฐานสำคัญที่เราจะก้าวเข้าสู่มิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นของเทวโลกครับ
กำเนิดและประเภทของเทวดาตามพระไตรปิฎกจำแนกไว้ เมื่อกล่าวถึงเทวดา พระไตรปิฎกได้จำแนกประเภทของเทวดาไว้อย่างละเอียด ทั้งตามภูมิที่อยู่และวิธีการเกิด อันแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของภพภูมิในสังสารวัฏ ตามภูมิที่อยู่ เทวดาโดยหลักแล้วจัดอยู่ในกามาวจรภูมิ อันเป็นภูมิที่ยังข้องเกี่ยวกับกามสุข ได้แก่ เทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา เป็นสวรรค์ชั้นแรกที่อยู่ใกล้กับโลกมนุษย์ที่สุด มีท้าวจัตุโลกบาลทั้งสี่เป็นผู้ปกครอง คอยดูแลมนุษย์และพระพุทธศาสนา เทวดาชั้นดาวดึงส์เป็นสวรรค์ชั้นที่สอง มีท้าวสักกะเทวราช หรือที่รู้จักกันในนามพระอินทร์เป็นผู้ปกครอง เป็นศูนย์รวมของเทวดาผู้มีบุญมาก เทวดาชั้นยามา เป็นสวรรค์ชั้นที่สาม เป็นภูมิที่ได้รับสุขยิ่งขึ้นไป เทวดาชั้นดุสิต เป็นสวรรค์ชั้นที่สี่ เป็นภูมิที่พระโพธิสัตว์ก่อนจะตรัสรู้จะมาอุบัติ เทวดาชั้นนิมมานรดี เป็นสวรรค์ชั้นที่ห้า เป็นภูมิที่เทวดาสามารถเนรมิตสิ่งต่างๆ ได้ตามใจปรารถนา เทวดาชั้นปรนิมิตตวสวัตดี เป็นสวรรค์ชั้นที่หก เป็นสวรรค์ชั้นสูงสุดในกามาวจรภูมิ เทวดาในชั้นนี้สามารถบันดาลสิ่งที่ต้องการให้ผู้อื่นได้ครับ นอกจากกามาวจรภูมิแล้ว ยังมีเทวดาในรูปาวจรภูมิ หรือพรหมโลกอีกด้วยครับ แต่ในที่นี้เราจะเน้นไปที่เทวดาในกามาวจรภูมิเป็นหลักครับ ส่วนวิธีการเกิดของเทวดา พระไตรปิฎกได้กล่าวถึงการกำเนิดของสรรพสัตว์ไว้สี่แบบ ซึ่งเทวดาก็มีกำเนิดในแบบต่างๆกันดังนี้ครับ โอปปัตติกะ คือการเกิดแบบผุดขึ้นมาทันที มีร่างกายสมบูรณ์บริบูรณ์ตั้งแต่แรกเกิด เทวดาส่วนใหญ่ โดยเฉพาะในสวรรค์ชั้นสูง ล้วนเกิดด้วยวิธีนี้ อันเป็นผลจากบุญกรรมที่แรงกล้า สังเสทชะ เกิดจากเหงื่อใคร ความชื้น หรือสิ่งหมักหมม เช่นพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อย แต่สำหรับเทวดาแล้ววิธีการเกิดนี้พบได้น้อยมาก หากมีก็มักเป็นเทวดาที่อยู่ในภพภูมิที่ไม่สูงนัก และมีกรรมที่ซับซ้อน ชลามบุชะ คือการเกิดในครรภ์เช่น มนุษย์และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมทั่วไป การเกิดของเทวดาด้วยวิธีนี้ก็มีปรากฏเช่นกัน แต่ก็เป็นส่วนน้อย และมักเป็นเทวดาในระดับล่างๆ ที่ยังมีความใกล้ชิดกับภูมิของมนุษย์ อัณฑชะ คือการเกิดจากไข่ เช่น นก หรือสัตว์เลื้อยคลาน วิธีการเกิดนี้ก็พบได้น้อยมากในเทวดา จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่แล้วเทวดาในภพภูมิที่สูง และมีอานุภาพมาก ล้วนเกิดแบบโอปาปัตติกะ อันแสดงให้เห็นถึงความบริสุทธิ์ของกรรมที่ส่งผลให้ไปอุบัติในภพภูมินั้นๆครับ
คุณสมบัติและพฤติกรรมของเทวดา ทิพยสมบัติ และปุถุชนภาวะ
เทวดามีคุณสมบัติพิเศษที่แตกต่างจากมนุษย์อย่างชัดเจน อันเป็นผลจากวิบากแห่งบุญกรรมที่พวกเขาได้สั่งสมมา คุณสมบัติเหล่านี้ล้วนมีการกล่าวถึงในพระไตรปิฎกอย่างละเอียด คือร่างกายเป็นทิพย์ ร่างกายของเทวดาไม่ประกอบด้วยธาตุหยาบอย่างมนุษย์ แต่เป็นธาตุที่ละเอียดประณีต มีวรรณะผ่องใส มีรัศมีเรืองรอง สามารถเปล่งแสงได้เอง ดังที่ปรากฏในหลายพระสูตรว่า เทวดาเมื่อมาเฝ้าพระพุทธองค์ ก็ปรากฏกายเป็นแสงสว่างรุ่งโรจน์ ทิพยจักษุหรือตาทิพย์ ความสามารถในการมองเห็นสิ่งที่อยู่ไกลออกไป หรือสิ่งที่มนุษย์ไม่อาจมองเห็นได้ เช่นการมองเห็นกรรมของสัตว์โลกที่กำลังจะอุบัติในภพภูมิต่างๆ ทิพยโสตหรือหูทิพย์ ความสามารถในการได้ยินเสียงที่อยู่ไกลออกไป หรือเสียงที่ละเอียดประณีตเกินกว่าหูของมนุษย์จะรับรู้ได้ เช่นเสียงสนทนาระหว่างเทวดาด้วยกันเอง เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว เทวดาสามารถเดินทางจากภพหนึ่งไปอีกภพหนึ่ง หรือจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ได้อย่างรวดเร็วเพียงชั่วพริบตา ดังที่ปรากฏการมาเฝ้าพระพุทธองค์ของเทวดาจากหลากหลายจักรวาล นอกเหนือจากคุณสมบัติทางกายภาพเหล่านี้แล้ว พฤติกรรมของเทวดาที่ปรากฏในพระไตรปิฎกก็มีหลากหลาย สะท้อนให้เห็นว่าแม้จะเป็นเทวดา แต่ก็ยังคงอยู่ในสังสารวัฏและยังคงมีกิเลสบางประการที่อาจนำไปสู่ความประมาทได้ด้วย การประชุมกันเพื่อฟังธรรม เทวดาจำนวนมากมักจะมารวมตัวกันเพื่อฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้าและพระสาวก โดยเฉพาะในยามที่พระองค์ทรงแสดงธรรม เทวดาจะมีความปีติยินดีอย่างยิ่ง และหลายองค์ก็บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน สกทาคามี อนาคามี หรือแม้แต่อรหันต์ การสนทนาปัญหากับพระพุทธเจ้าและพระสาวก เทวดาหลายองค์มีความสงสัยในธรรมะ และได้มาทูลถามปัญหากับพระพุทธองค์ ซึ่งเป็นที่มาของพระสูตรมากมาย เช่นเทวตาปัญหาสูตร ที่พระพุทธองค์ทรงตอบปัญหาเกี่ยวกับความประพฤติดีงามของมนุษย์ การปกป้องดูแลมนุษย์ผู้มีศีลธรรม เทวดามีความยินดีในบุญกุศล และมักจะคอยปกป้องคุ้มครองมนุษย์ผู้ที่ประพฤติธรรม รักษาศีล เจริญภาวนา ดังที่มีเรื่องราวปรากฏในชาดกและพระสูตรหลายแห่ง การร่วมอนุโมทนาในบุญกุศลของมนุษย์ เมื่อมนุษย์กระทำความดี เทวดาก็จะร่วมอนุโมทนาสาธุการด้วยความยินดี ซึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งที่เรามักจะอุทิศบุญกุศลให้กับเทวดาด้วย ความประมาทในสุขทิพย์ แม้จะมีสุขทิพย์ที่ยืนยาว แต่เทวดาบางองค์ก็อาจจะประมาทหลงระเริงในความสุขนั้น ลืมสั่งสมบุญเพิ่ม หรือแม้แต่กระทำกรรมที่ไม่เหมาะสม ซึ่งอาจนำไปสู่การจุติลงสู่ภพภูมิที่ต่ำกว่าได้ในภายหลัง พฤติกรรมเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าเทวดาก็ยังเป็นปุถุชนที่ยังไม่หลุดพ้นจากกิเลส แม้จะมีบุญมาก แต่ก็ยังต้องเผชิญกับผลของกรรม และยังต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ
ความสัมพันธ์ระหว่างเทวดากับมนุษย์ และพระพุทธศาสนา ผู้พิทักษ์และผู้เกื้อกูล ความสัมพันธ์ระหว่างเทวดากับมนุษย์และพระพุทธศาสนานั้นมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล พระไตรปิฎกได้บันทึกบทบาทสำคัญของเทวดาไว้หลายประการ หนึ่ง ผู้เกื้อกูลและปกป้องพระพุทธศาสนา เทวดาจำนวนมากมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา และมาฟังธรรมจากพระพุทธองค์จนบรรลุธรรม ทำให้เกิดเหล่าพุทธบริษัทในเทวโลก เทวดาเหล่านี้จึงมีความห่วงใยในพระพุทธศาสนา และคอยปกป้องดูแลไม่ให้เสื่อมถอย สอง ผู้พิทักษ์โลกและคอยสอดส่องดูแลความประพฤติของมนุษย์ เทวดาบางจำพวกโดยเฉพาะเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา มีหน้าที่คอยสอดส่องดูแลความประพฤติของมนุษย์ บันทึกบุญและบาปที่มนุษย์กระทำ ซึ่งเป็นการเตือนใจให้มนุษย์ตระหนักถึงผลของกรรม สาม ความยินดีในความดีงามของมนุษย์ การที่มนุษย์กระทำความดีงาม เช่นการรักษาศีลห้า ศีลแปด การเจริญภาวนา การประกอบกุศลกรรมต่างๆ ล้วนเป็นที่ยินดีของเหล่าเทวดา ยิ่งมนุษย์กระทำความดีมากเท่าไหร่ เทวดาก็ยิ่งชื่นชมและคอยปกป้องคุ้มครอง สี่ การอุทิศบุญกุศลที่เราได้กระทำไปให้แก่เทวดาก็เป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่เช่นกัน โดยเฉพาะการอุทิศส่วนบุญให้แก่เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิ หรือเทวดาที่คอยปกปักรักษาเรา ถือเป็นการสร้างมิตรที่ดีในภพภูมิที่แตกต่างกัน ความสัมพันธ์เหล่านี้แสดงให้เห็นถึงการเชื่อมโยงระหว่างภพภูมิ และเป็นการตอกย้ำว่าบุญกุศลนั้นเป็นสิ่งที่ส่งผลข้ามภพภูมิได้ และเป็นสิ่งที่สรรพสัตว์ทุกภพภูมิพึงปรารถนา การสิ้นอายุขัยและการจุติของเทวดา ไม่พ้นกฎไตรลักษณ์ แม้เทวดาจะมีชีวิตยืนยาวและมีสุขทิพย์ที่มนุษย์ไม่อาจเทียบได้ แต่พวกเขาก็ยังคงอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์อันเป็นสากลของสรรพสิ่ง นั่นคืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เทวดาก็ยังคงมีเกิด มีแก่ มีเจ็บ และมีตายเช่นเดียวกับสรรพสัตว์ทั้งปวงครับ การจุติ หรือการเคลื่อนจากเทวโลกไปสู่ภพภูมิอื่น เกิดขึ้นเมื่อบุญที่ส่งให้มาเกิดเป็นเทวดาหมดลง ซึ่งเมื่อบุญนั้นสิ้นไป รัศมีกายของเทวดาจะหม่นหมองลง ดอกไม้ทิพย์ที่ประดับกายจะเหี่ยวเฉา และความสุขทิพย์ก็จะลดน้อยลง จนในที่สุดก็ต้องละจากภพภูมิของเทวดาไป แล้วเทวดาเหล่านั้นจะไปเกิดที่ไหน คำตอบคือขึ้นอยู่กับกรรมที่เคยทำไว้ในอดีต และกรรมใหม่ที่สร้างสมในระหว่างที่เป็นเทวดา หนึ่ง กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ หากเคยสั่งสมบุญไว้ในอดีต และในขณะที่เป็นเทวดาไม่ได้กระทำกรรมที่ไม่ดี อาจจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ซึ่งอาจจะเป็นมนุษย์ผู้มีฐานะดี มีปัญญา หรือมีคุณธรรม เพื่อสั่งสมบุญบารมีต่อไป สอง เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือแม้แต่ในอบายภูมิ อย่างเปรต อสุรกาย หรือสัตว์นรก ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวสำหรับเทวดาเอง เพราะการพลัดพรากจากสุคติไปสู่ความทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่รับได้ยาก นี่คือข้อเท็จจริงที่สำคัญที่พระไตรปิฎกเน้นย้ำ แม้เป็นเทวดาก็ยังไม่พ้นสังสารวัฏ ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดตามอำนาจของกรรม หากไม่ปฏิบัติทำให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ ก็ยังคงต้องอยู่ในวงจรนี้ไม่สิ้นสุด
เรื่องราวของเทวดาที่ปรากฏในพระไตรปิฎกนั้น ไม่ใช่เพียงแค่นิทานหรือตำนานปรัมปรา แต่เป็นอุบายธรรมที่สำคัญที่เน้นย้ำถึงหลักคำสอนหลักของพระพุทธศาสนาคือ หนึ่ง กฎแห่งกรรม เทวดาเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่า กรรมมีจริง และให้ผลตามความเป็นจริง ใครทำดีย่อมได้รับผลดี ใครทำชั่วย่อมได้รับผลชั่ว การได้เป็นเทวดาก็เป็นผลของกรรมดี และการจุติลงจากเทวโลกก็เป็นผลของกรรมที่หมดไป หรือกรรมชั่วที่มาให้ผล
สอง การเวียนว่ายตายเกิด หรือวัฏสงสาร การเป็นเทวดาเป็นเพียงสถานะหนึ่งในวัฏสงสาร ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการเดินทาง และยังต้องแสวงหาทางพ้นทุกข์เช่นเดียวกับมนุษย์ สาม การไม่ประมาทในชีวิต เรื่องราวของเทวดาเตือนใจให้เราไม่ประมาทในความสุข ไม่ว่าความสุขนั้นจะมากมายเพียงใดก็ตาม เพราะความสุขนั้นไม่เที่ยงแท้ และการยึดติดในสุขอาจนำไปสู่ความทุกข์ได้ สี่ การบำเพ็ญเพียรในมรรคมีองค์แปด สิ่งที่เทวดาและมนุษย์พึงกระทำเพื่อหลุดพ้นจากวัฏสงสาร คือการบำเพ็ญเพียรในมรรคมีองค์แปด อันได้แก่ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ นี่คือทางเดียวที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้นที่แท้จริง ดังนั้น การศึกษาเรื่องเทวดาจึงไม่ใช่เรื่องของความงมงาย หรือการแสวงหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพร แต่เป็นการทำความเข้าใจความเป็นไปของภพภูมิ และเป็นเครื่องเตือนใจให้เราตระหนักถึงความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง และมุ่งมั่นในการสร้างกรรมดีเพื่อความพ้นทุกข์อย่างยั่งยืน สรุปแล้ว การศึกษาเรื่องเทวดาในพระพุทธศาสนาจากพระไตรปิฎกนั้น ช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมของภพภูมิต่างๆ ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ไม่ว่าเทวดาประเภทใด ล้วนเป็นหมู่สัตว์ที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏอันยาวนาน และไม่พ้นจากกฎไตรลักษณ์ที่ครอบงำสรรพสิ่ง การดำรงอยู่ของเทวดาจึงเป็นเครื่องเตือนใจให้มนุษย์อย่างเรา ไม่ประมาทในการสร้างกรรมดี ไม่ว่าในระดับการรักษาศีล การให้ทาน หรือการเจริญภาวนา และที่สำคัญที่สุดคือ การมุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรม เพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง อันเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะช่วยให้ทุกท่านมีความเข้าใจเรื่องเทวดาตามหลักพระไตรปิฎกได้อย่างชัดเจนและถูกต้องมากยิ่งขึ้นครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ให้ความสนใจในการศึกษาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ด้วยความเคารพในธรรม สวัสดีครับ ดีครับ